เอาละครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผมนาย Mr.NuengGamer นะครับนะวันนี้ผมก็จะมารีวิวเซิร์ฟคนดังนะครับเซิร์ฟไทยของคุณ Akeky นะครับของเวอร์ชัน1.0.0 นะครับ วันนี้ก็วันที่ 2 มกราคมแล้วนะครับผมพุทธศักราช 2560 นะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับ 10,000 Subscribe นะครับ กิจกรรมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับนะ ก็ให้มัน ผ่าน 10,000 ไปก่อนนะครับผมก็ ประมาณ 10,000 กว่านั่นเองนะครับผมเดี๋ยวก็กิจกรรมค่อยว่ากันนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับ 10,000 Subscribe นะครับ ก็ เซิร์ฟของคุณ Akeky นะครับ เกิดมาก็จะเกิด ตรงไหนวะเมื่อกี้ นั่นแหละนะครับ เกิดแถวนี้แหละ นี่ไงครับ เกิดตรงนี้ครับ ก็วิธี register นะครับ เข้ามามันก็จะบอกอยู่นะครับผมโอเค นะครับ แล้วก็ไปดู โซน PVP กันก่อนนะครับ โซน PVP ก็เลือดสาดด้วยนะครับผมวันนี้รายการอัปเดตเลือดสาดด้วยนะครับเซิร์ฟนี้ตอน PVP มันก็เลือดสาด ดูนะนี่ไงเห็นไหมเลือดสาดด้วย นะครับผม เซิร์ฟคุณ Akeky นะผมเลือดสาดนี่ใครอยากเล่นนะครับก็เข้ามาได้นะครับ นี่ครับ โอ้โห มือเปล่ากับดาบเพชรจะไปสู้อะไร นะครับ ของผมก็ไม่ค่อยมีกันนะครับ มันก็จะลุมตุยตูดผมเพราะว่าผมของกากนะครับผม นี่ตายละ นะครับ ต่อไปเราไปดู home zone กัน ปั๊บเป็นเซิร์ฟออเรนครับนะครับผม นี่ home zone ก็ไปหาสร้างบ้านกันได้นะผมนะ ก็ล็อบบี้ออกก่อน BBY ล็อบบี้ไม่ได้ spawn ต้องได้ นั่นไง นะครับ ต่อไปนะครับ จะพาไปดู shop กันเลยนะครับผม นี่ shop ปั๊บ นี่ ของก็จะมี หมวกเพชร500 บาท เสื้อเกราะ500กางเกง500ถุงเท้า500เอ้ยถุงตีน แอปเปิล1,000ดาบเพชรหรือดาบ diamond 300แล้วก็ปีก1,000นี่ โอ้ อ้อห้องขาย นี่ครับ อันนี้กับ spawn นะครับผม นี่ ต่อไปนะครับ เราจะพาไปดู โซนของฟรีกันนะครับผม นี่ของฟรีก็จะมีนี่0 บาทปั๊บปั๊บรับรับรับเอาไว้ PVP สร้างบ้านนะครับผม ปั๊บ ปึ๊บ เดี๋ยว เดี๋ยว ปั๊บ อาหารนะครับเอาไว้แดกนะครับผม ไม่ใช่อะไร นี่ ก็แดกเล่นได้นะครับผม ต่อไป เรามาดูโซนยศด้วย โอ้โห skin สกายแล็กซี่นะครับ แต่ตัวปลอมนั่นเอง อันนี้ก็คือ VIP นะครับ100ทู VIP บวก200นี่ VIP ก็300นะครับ Ultra VIP 400แล้วก็หนึ่ง ไม่ทำลายกัน ก็จะเป็น info นะครับ แล้วก็ยศต่างๆนะครับผม นะ ยศ YouTube 2,000 Subscribe ติดต่อเฟซ Akeky จอยฟิล90ทูคนเต็ม Stop orangecraft.com เติมยศได้ที่ Stop นะ อันนี้ตรง Enchant นะครับผม ก็หมดแล้วนะครับผม โอเคใครชอบคลิปนี้กด Like นะครับใช่กด Share นะครับ ที่สำคัญนะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยไปละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหลืออีกที่หนึ่ง นะครับผม โอเคไปจริงๆละกันนะครับผม โอ้